ปลูกนะครับเหง้าสักทิ้งไว้แค่เป็นกันชนลมนะครับเนาะเพิ่นเฮ็ดสวนผลไม้นะครับผ่านไป 32 ปีนะครับเนาะเพิ่นเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปนะครับตอนนี้ต้นสักมีมูลค่าต้นละ 30,000 40,000 แปรรูปแล้วก็ต้นละ 60,000 80,000 มันเป็นในลักษณะแบบนั้นเด้มันเท่าตัวเนาะครับเนาะเฮาบ่อยากมีบ่นะครับเนาะต้นสัก ต้นละ 30,000 40,000 ผ่านไป 10 ปี 20 ปีนะครับเนาะ เฮ็ดนาถามว่ามันดีบ่มันก็ดีนะครับเนาะสำหรับผู้ใดเฮ็ดนาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเฮ็ดมันเฮ็ดหยังก็ซ้ำเนาะครับเนาะมีที่ดินเป็นของเจ้าของ ลองปลูกต้นไม้นะครับเนาะเป็นฮั้วเป็นกันชนนะครับเนาะลมนะครับทิ้งไว้เด้อเนาะครับเนาะเป็นหยังคือว่าจังซั่นนะครับเนาะมีคนเฮ็ดให้เบิ่งแล้วเด้นะครับเนาะ32 ปีกับต้นไม้800กว่าต้นนะครับ มีเงิน 42 ล้านนะครับของด็อกเตอร์นะครับเนาะของด็อกเตอร์ เกิกโอ้ยนะครับเกือบลืมของด็อกเตอร์เกิกเนาะครับเนาะอยู่สระแก้วอยู่อรัญได้บูถ้าผมจำบ่ผิดเนาะครับเนาะปลูกไม้ป่านะครับเนาะ30กว่าไร่นะครับเนาะ36ไร่นะครับเนาะมีโรงไม้มาให้นะครับเนาะ20 ล้านนะครับปลูกผ่านได้แค่8 ปีเนาะครับเนาะแล้วแต่ว่าโรงไม้เพิ่นอยากจะตัด10 ปีนะครับก็เป็น18 ปี 18 ปีมี20 ล้าน แต่ว่าเพิ่นเคยมีเงินหลายร้อยล้านก็นั่นแล้วนะครับเนาะ400 500 ล้านเนาะเพิ่นก็เลยบ่ต้องการเฮาบ่อยากมีเงินบ่นะครับเนาะสำหรับผู้เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเฮ็ดนาอยู่นี่เนาะครับเนาะ ไม้นะครับเนาะมันดีกว่าเฮ็ดนาหม่องใดนะครับเนาะ ผมเข้าใจเด้อนะครับเนาะพ่อแม่ผมก็เป็นเนาะเฮ็ดนาได้กินซุปีนะครับเนาะรัฐบาลซอยไร่ละพันนะครับเนาะปีใดนะครับเนาะแม่ผมได้ถึง 30,000 40,000 เพราะว่าเพิ่นให้ถึง20ไร่ให้2งวด3งวดนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นแต่ว่า เนาะ ปลูกป่านะครับเนาะผมมีหน่อไม้กินนะครับเนาะตลอดเนาะถ้ารดน้ำก็จะได้กินตลอดแล้งตลอดฝนตลอดหนาวเนาะครับเนาะ เฮาสละพื้นที่แน่เด้อนะครับเนาะบ่แม่นว่าเฮ็ด20 ปี 30 ปีเฮ็ดแต่นาคือจังพ่อกับแม่ผม เฮ็ดนาได้กินอยู่ได้มุมปีพอได้ใช้หนี้นะครับเนาะแต่ว่าบ่มีสินทรัพย์แล้วก็นะครับเนาะบ่สามารถเนาะ ที่จะเซาเฮ็ดได้เพราะว่าเป็นหนี้เป็นสินนะครับเนาะเฮ็ดนาคือมีหนี้มีสินคือว่ารัฐบาลซอยอยู่ไร่ละหมื่นไร่ละพันนะครับ10ไร่20ไร่ไร่ละ ได้หมื่นได้แสนนะครับได้ 20,000 30,000ก็ว่าไปนะครับบ่ได้แสนดอกนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นนะครับเนาะมันเฮ็ดจังใด กะต้องมีหนี้มีสินเพราะว่าไหนจะไถนะครับเนาะไหนจะไถจะดำจะหุดจะหว่าน จะเกี่ยวนะครับเนาะจะสีอีกโอ้ยมันหลายๆขั้นตอนให้นะครับเนาะ